สวัสดีครับผม X X Home Car นะครับตอนนี้ ผมกำลังเดินทางไปที่ปางอุ๋งนะครับแต่ว่าจะไปบ้านรักไทยก่อนก็อาจจะมองพี่ๆทุกท่านไม่ได้มากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคงอาจจะต้องพูดแบบนี้เนื่องจากว่า <coughs> ขับเนี่ยพอดีตอนนี้อยู่บนเขาเลยนะครับทางคดเคี้ยวแบบ โค้งเนี่ยเห็นพี่ๆว่า ผมถามพี่ที่อยู่ด้านล่างบอกว่าที่อยู่ที่ปลายบอกว่า ทางที่เนี่ยแบบโค้งแบบพับหักศอกเลยนะครับ ที่ว่าจะไปบ้านรักไทยเดี๋ยวจะมาดูหน่อยพอดีผมเพิ่งออกมาจากปายเลยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่พี่ๆเขาว่าจริงไหมนะครับแต่ต้องบอกพี่ๆทุกท่านแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมจะมารีวิวนะเจ้า GLADIATOR กระบะที่อยู่บนนี้นะฮะต้องบอกก่อนกระบะจี๊ปคันนี้คันละ6 ล้านนี่นะครับว่าโอ้โหเนี่ยโค้งเป็นแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยดูพี่ๆดูเลยนะฮะเนี่ยผมบอกเลยนะครับ นี่ฮะโค้งเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะกลับมาที่ผมต่อครับนะฮะต้องบอกว่า เมื่อวานผมขึ้นปายนะ ขึ้นที่ปายมาเนี่ย ระยะทางประมาณ100กิโลนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้ สมรรถนะของรถเนี่ยเต็มคุณแบบเต็มสภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือช่วงล่างต้องบอกอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงเกียร์หรือเครื่อง หรือช่วงล่างผมบอกเลยว่าเมื่อวานนี้50กิโลแรกนะครับ ผมไม่ได้ใช้ 4 wheel นะฮะ50กิโลแรกผมขับ2อีก50กิโลหลังประมาณนี้นะฮะตัวเลขไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายนะฮะตัวเลขไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายแต่ว่า50กิโลหลังเนี่ยผมใช้โฟก็จะมาเล่าตั้งแต่50กิโลแรกให้ฟังก่อนนะโอ้โหโค้งจัดจริงๆนะฮะโค้งเลยนี่ฮะดูทางนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะโค้งแบบ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคือบอกก็โค้งหนักๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะมา เล่า50กิโลแรกก่อนว่า50กิโลแรกเนี่ย ผมใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือช่วงล่างที่ผมบอกต้องบอกก่อนว่าเครื่องเนี่ย แซงตอนขึ้นเนินเนี่ยหรือขึ้นเขาสูงๆหรืออะไรชันๆเนี่ย กำลังเครื่องมีมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยกำลังเครื่องเร่งเครื่องแซงโค้งช่วงล่างเอาอยู่หมดนะครับช่วงล่างเอาอยู่ขับแบบว่าโช้คฟ็อก บอกเลยว่าใช้งานได้ดีจริงๆนะครับโช้คฟ็อกที่มากับจี๊ปนะฮะที่มากับจี๊ปเลยเนี่ยใช้งานได้จริงๆเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พอผมขับมานะครับเครื่อง เร่งดีช่วงล่างดีมากนะครับเอาอยู่แล้วก็ ต้องบอกที่ผมบอกเนี่ยคือผมใช้สมรรถนะเต็มๆนะฮะใช้สมรรถนะเต็มๆคือเข้านี่เข้าแบบว่า full line เลยนะครับเข้าแบบว่าเข้าโค้งเข้าอะไรนี่คือ full line นะครับแต่บอกก่อนอื่นนะครับผมใช้ขับด้วยความระมัดระวังนะครับใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับแต่ขับแบบ full line ขับแบบใช้ช่วงล่างเต็มที่ใช้กำลังเครื่องเต็มที่ เดี๋ยวแซงชุดนี้ก่อนนะฮะแหม 3-4 คันนี่นะฮะนี่ด้านหน้าเดี๋ยวแซงทิ้งก่อนนะฮะเนี่ยพี่ๆดูนะครับเนี่ยดูด้านหน้านะครับเนี่ยเห็นไหม เครื่องนี้เอาอยู่แบบว่ากดนี่มาปื๊ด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 อย่างนี้เลยนะครับผมบอกก่อนเลยนะฮะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะมาต่อ ก็แล้วอย่างที่ผมบอกว่าเกียร์ฉลาดมากนะเกียร์เนี่ยผมแทบจะใช้ engine brake น้อยมากๆนะครับคือการใช้ engine brake ก็คือว่าที่ผมบอกว่าเวลาเราปรับเกียร์ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะเป็นปรับแบบเนี่ยฮะเอากล้องมาให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับเกียร์นะฮะเราจะปรับแบบว่าเป็น shift เงี้ยเราดันไปทางด้านซ้ายนะครับนะฮะเป็นเราดันไปด้านซ้ายเป็น manual เสร็จปุ๊บเราก็สามารถ change เกียร์ได้อะไรได้นะครับนะฮะ เราสามารถ change เกียร์ได้อะไรได้แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ แต่ว่าผมอะใช้น้อยมากอย่างที่ผมบอกผมใช้น้อยมากเพราะว่าด้วยความที่เกียร์มันฉลาดเวลาขึ้น นะครับ กำลังเครื่องที่มีกะ อัตราทดเกียร์ที่กดแล้วมาเลยทันทีนะครับแล้วเวลาลงนะครับเกียร์มันยังคาอยู่ เกียร์มันยังคาอยู่ทำให้ต้องบอกว่า ทำให้ มันมี engine brake มันเหมือนกับจะดึงรถมันมี engine brake อยู่แล้วมันไม่สับเกียร์เปลี่ยนฟับฟับฟับไปด้านหน้าคือรถ มีกำลังตลอดเวลานะครับเกียร์มันฉลาดมากแล้วตอนแรกนะครับผมบอกเลยว่าผมจะพักที่50กิโล นะฮะจะพักที่50กิโลนะครับอย่างที่ผมวิ่งว่าใช้2ล้อมาว่าจะวิ่งพัก50กิโลเฮ้ยไม่พักเลยดีกว่าผมเข้าเกียร์ 4นะฮะเกียร์ 4คือตรงนี้นะครับนะฮะเกียร์ 4คือตรงนี้นะฮะนะครับผมเข้าเกียร์ 4ได้เลยคืออย่างเช่นตอนนี้ผมก็เข้าได้เลยนะครับเนี่ยลากลงมาได้เลยอ่ะเนี่ยตอนนี้เป็น 4แล้วนะครับ นะฮะเนี่ยเข้าเกียร์ 4พอเข้าเกียร์ 4ปุ๊บ เข้าเกียร์ 4เนี่ยสัญลักษณ์ 4มันจะขึ้นตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับนี่สัญลักษณ์ 4จะขึ้นตรงนี้นะครับหน้าจออ่ะ นะครับ พอสัญลักษณ์ 4ขึ้นที่หน้าจอเสร็จแล้วนะครับ นะครับถ่ายมาที่หน้าผมเลยนะฮะมาเรามาพูดกับพี่ทุกท่านหมายต้องให้เห็นหน้าผมด้วยนะครับ พอ ผมก็เลยใส่เกียร์ four แล้วมาต่อเลยทำไมผมจะต้อง คือผมอยากจะรู้สมรรถนะจริงๆเลยเพราะว่าผมเคยขับขึ้นปายเนี่ยผมมาประมาณบ่อยแล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่8ที่9แล้วนะครับ ก็คือว่า เวลาปกติก่อนหน้านี้ที่ผมมาเนี่ยพอวิ่งมาได้ประมาณสัก6-70 60-70 กิโลเนี่ย60กิโลเนี่ย70เบรกจะเริ่ม fade แล้ว เพราะว่าเราใช้กำลังเต็มที่เบรกจะ fade เบรกจะไม่อยู่แล้วแต่ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมอยากจะลองว่าเฮ้ยไอ้เจ้าจี๊ปคันเนี้ยไอ้กระบะคาโลกล้าเนี่ยเบรกมันเป็นยังไงจะ fade ไหมจะเอาอยู่ไหมนะครับจะ fade ไหมจะเอาอยู่ไหม ก็ต้องบอกเลยว่า ผมก็เลยขับรวดเดียวเลยถึงปายเลยพอใส่ four เสร็จนะครับ50กิโลขับรวดเดียวถึงปายเบรกไม่มี fade เลยนะครับเบรกไม่มี fade เลยแต่ต้องบอกว่าผมใช้เต็มกำลังตลอดเวลานะครับเต็มกำลังตลอดเวลาแล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่าพอเวลาที่ผม เนี่ยโค้งแบบอย่างนี้เลยเนี่ยดูนะฮะเนี่ยโหเนี่ยอย่างเงี้ยคือ full line เลยนะฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยผมบอกเลยผม full line เลยแต่ว่าตอนนี้เราผมอัดไปด้วยผมก็ไม่ได้ full line มากนะเนี่ยโค้งเป็นแบบพับๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะพับๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยฮะโอ้โหแบบบอกเลยนะฮะทางขึ้นเนินนี่แบบไอ้นี่มากๆเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ทางขึ้นเนินนี่คือเครื่องมีกำลังมากๆผมก็เลยอยากจะลองสมรรถนะให้แบบเต็มที่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าคือ50กิโลหลังผมก็ หวดเต็มๆเหมือนกันใช้ช่วงล่างเต็มที่ใช้เครื่องเต็มที่ใช้เกียร์เต็มที่นะครับแล้วใช้เบรกเต็มที่ บอกเลยว่าเบรกก็ไม่มี fade นะครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่า คือรถเนี่ยเวลาลองเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงว่าไม่ใช่ลองแค่ระยะแค่นิดนึงแค่ที่ไม่ต้องลองให้มันพอลองให้มันเต็มที่แล้วเนี่ยจากของเก่าที่ผมเคยขับมาเฮ้ยเบรกมี fade แต่พอขับแบบนี้ เฮ้ยเบรกไม่มี fade แต่ถามว่ามีกลิ่นเหม็นไหมไหมบอกเลยนะครับ มีครับมีประมาณตอนประมาณสัก70กิโลแล้วเริ่มตอนขึ้นมาประมาณจาก70กิโลเนี่ยเริ่มเนี่ยดูทางนี่เป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยผมบอกแล้วสบายสบายกำลังเครื่องเหลือนะฮะบอกเลยนี่กำลังเครื่องเหลือนี่กดนี่มาอีกเนี่ยฮะกดมาเรื่อยๆเลยนะนี่กำลังเครื่องเหลือเลยนะฮะเนี่ยดูเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห มาต่อ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอน70กิโลเนี่ยนะครับเบรกเริ่มมีแบบอาการแบบ เหม็นนิดๆเหม็นนิดๆแต่ว่าสบายนะครับสบายมาถึงนะครับก็ขับมาประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับมาถึงปายโดยปลอดภัยนะครับ ก็หาที่พักแล้ววันนี้ผมก็เลยมารีวิวว่าการขับเจ้า Gladiator คันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับนะว่าเป็นไงบ้างคือผมบอกเลยว่า เอาเป็นว่า เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยบอกไปเลยว่าสุดจริงๆนะครับโค้งนี่คือผมแบบทุกโค้งอ่ะ คือ เดี๋ยว ผมลองขับให้ดูนิดนึงไหมว่าคือเวลาผม full line เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เนี่ยฮะเดี๋ยวลองดูเนี่ยฮะลองดูหน้าจอนะครับแบบคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเรา ลงเขาหรือขึ้นเขา คันนี้เนี่ยเอาอยู่ นะฮะเอาอยู่เลยบอกเลยว่าขับแล้วสนุกจริงๆนะครับเหมาะกับราคาเขานะฮะผมว่าเหมาะกับราคาเขากระบะคันละ6 ล้านนี่นะฮะเหมาะกับราคาของเขามากๆนะครับขับมันขับสนุกขับดีนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปปางอุ๋งนะครับระยะทางผมกดดูใน Google นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปบ้านรักไทยก่อนกดดูใน Google เนี่ยเขาบอกว่าประมาณ59กิโลนะครับแต่ใช้ระยะเวลา2ชั่วโมง45นาที นะครับ แสดงว่าโค้งจะต้องพับมากๆแต่จริงๆก็พับจริงเนี่ยลองดูฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยดูเลยนะเนี่ยโค้งเนี่ยแบบ นะฮะพับมากๆนะครับ เนี่ยดูดิขึ้นเขานะฮะเดี๋ยวดูกันไปตามผมเลยนะเนี่ย full line เต็มที่นะฮะผมบอกเลยนะครับเนี่ย โหดูนะฮะเข้าแบบโอ้โหแบบบอกเลยนะฮะดูนี่พับๆแบบมันๆเลยนะฮะ ใครที่ชอบขับเขานี่ผมบอกเลยว่าโอ้โห มานี่มันแน่นอนนะฮะเนี่ย นี่ดูทางบอกขึ้นเนินขึ้นเนินนี่ดูเนินนี้เนินนี้เป็นไงเอาอยู่ไหมนะฮะ มีกำลังเครื่องส่งไหมดูนะฮะนี่ฮะโอ้โหขึ้นแบบอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ดูฮะ สบายนะเนี่ยกำลังเครื่องโอ้โหเตือนนิดนึงนะฮะเพราะว่า มันไปชิดรถแล้วนะฮะเตือนนิดนึงก็บอกเลยเนี่ยคือ เราอยู่กลางเนินนี่ผมก็กดคันเร่งตอนนี้กดคันเร่งเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมีแรงสบายๆเพลินๆนะครับ ขับรถมีแรงขับรถดี เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนี่มันขับแล้วมันแต่ว่าผมบอกก่อนนะถ้ารถใครในช่วงล่างไม่ดีผมว่าขับ เต็มที่ไม่ได้นะอันตรายนะครับต้องบอกก่อนว่า รถเนี่ยจี๊ปเนี่ยผมว่าเขาทำมาช่วงล่างเนี่ยเกินเครื่องนะครับรถที่ดีต้องทำช่วงล่างเกินเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าดีนะครับผมมารีวิวแบบนี้ดีนี่เดี๋ยวประมาณ2 ชั่วโมงกว่าน่าจะถึงบ้านรักไทยอย่างที่ผมว่านะครับก็วันนี้ก็ ผมก็น่าจะ รีวิวให้พวกพี่ๆฟังนะครับ แหมแต่ว่าพูดถึงย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมพูดน้อยนิดนึง ว่าตอนใส่ โฟอ่ะ วิ่งมาที่ ใส่โฟกับไม่ใส่โฟต่างกันยังไง คือถามว่าไม่ใส่โฟที่วิ่ง50กิโลแรกก็เอาอยู่ นะครับต้องบอกงี้ว่าเอาอยู่นะ50กิโลแรกตอนที่ไม่ใส่โฟเนี่ยรถก็เอาอยู่ใช้ full line นะครับ แต่ว่า ขับแบบ full line เลยนะครับเอาอยู่ นะครับ แต่ว่า ต้องใช้ฝีมือนิดนึงเพราะว่าผมใช้แบบ full line มันต้องใช้ไอ้นี่นิดนึงแต่ถ้า คือผมก็ไม่ได้ว่าพูดตัวเองขับเก่งอะไรนี่นะครับแต่ต้องบอกงี้นะไม่ได้ว่าขับเก่งโอ้ยเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจอดตรงนี้แหม เฮ้ยมันวิวสวยไหมเนี่ย วิวมันสวยไหมไม่สวยอ้าววิวไม่สวยไปดิรออะไรล่ะนะฮะวิวไม่สวยก็ไปสิฮะรออะไรฮะรออะไร รออะไรนะครับเพราะว่า นะครับวิวไม่สวยก็ไปนะฮะตอนแรกว่าจะ นึกว่าวิวสวยนะครับจะไปถ่ายรถด้านล่างพร้อมวิวซะหน่อยนะครับ อ้าวเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนอะ ผมพูดถึงว่าอ๋อจะเปรียบเทียบนะครับว่า ตอนที่ใส่โฟกับไม่ใส่โฟ นะครับก็คือว่า มัน คือถามว่าช่วงอย่างที่ผมบอกว่าช่วงล่างขับ2เอาอยู่ไหมเอาอยู่แล้วก็ใช้ฝีมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราขับเต็มที่แต่พอใส่โฟไปแล้วนะฮะผมบอกงี้นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใส่โฟนะ พอใส่โฟไปแล้วผมบอกเลยว่าดูดโค้งสุดๆดูดโค้งเลยดูดโค้งขับดีเข้าแบบดูดโค้งเข้าไปเลยนะครับขับดีมากๆนะครับเนี่ยคุณดูโค้ง นะฮะโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าดูนะฮะแบบ โค้งนี่แบบอย่างนี้เลยอะนะครับ เนี่ยโอ้โหดูดิ นี่ฮะ สุดๆเลยฮะนี่พับเลยนะฮะเนี่ย โอ้โหมันมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่านี่ขาขึ้นยาวเขาบอกขาขึ้นยาว4กิโลนะฮะเจอกันนะครับ4กิโลนะฮะ นี่โอ้โห พับตลอดทางนะฮะนี่ นะฮะพับตลอดทางนะครับ โอ้โหนะฮะ โอ้โหดูเนี่ยฮะ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าสุดๆจริงๆนะฮะ มาโอ้โห อ่ะต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตอนที่พอใส่โฟแล้ว ดูดโอ้โหดูทางให้ดูทางนิดนึงดูพับอย่างนี้เลยอ่ะพับเลยฮะนี่พับอย่างนี้เลยนะฮะนี่ โหเนี่ยคือกำลังเครื่องมันเหลือจริงๆนะฮะผมบอกก่อนคือกำลังเครื่องนี่แบบ นะฮะกำลังเครื่องนี่แบบเหลือคือขึ้นเนินจะชันขนาดไหนเนี่ย ตอนเนี้ยผม รถเอาอยู่หมดนะครับรถเอาอยู่หมดนะครับ นะฮะรถเอาอยู่หมด ก็อย่างที่บอกไปว่าพอใส่โฟแล้วเปรียบเทียบการใส่โฟผมบอกเลยว่าใส่โฟดูดโค้ง นะครับ เข้าโค้งดูดโค้งได้ดีกว่า นะครับอย่างที่ผมบอกว่ามัน ขับแล้ว สนุก ขับแล้ว รู้สึกว่า ด้วยความเท่ของรถนะครับด้วยช่วงล่างด้วยเครื่องผมว่าคุ้มค่า กับเงินที่เสียไปนะครับก็ อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นที่ปางอุ๋งแล้วจริงๆอยากจอดมากเลยอ่ะอยากให้พี่ทุกท่านว่าแบบ คือรถมันสวยอ่ะนะฮะวันนี้ผมมารีวิวเจ้า Jeep GLADIATOR คันนี้เนี่ยคือรถมันสวยอ่ะแบบอยากจะให้ดูด้านนอกด้วยแต่บอกเลยว่า ในระหว่างทางเนี่ยไม่มีตอนนี้ต้องบอกก่อนนะฮะไม่มีที่พักจอดระหว่างทางเลย นะฮะไม่มีที่พักจอด ระหว่างทางเลยเพราะว่า เนี่ยกำลังเครื่องแบบว่า คือมันสุดจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ขับแล้วต้องบอกเลยว่าประทับใจอ่ะประทับใจผมประทับใจมากๆอยากที่อย่างที่บอกว่านี่ผมพูดกับพวกพี่ๆไปนี่คืออยากที่จะหาที่ที่มันแบบ เป็นที่พักรถนะครับอยากจะลงไปถ่าย แบบรถแบบเท่ๆซะหน่อยนะฮะ นี่ เดี๋ยวจอดตรงนี้ดีกว่านะฮะโอ้โหเราสบายอยู่แล้วนะฮะรถเรานะฮะ นี่ เราสบายอยู่แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยว ลงไปถ่ายให้ดูนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่าผมจอดทางนี้เนี่ย นะฮะไม่ใช่เป็นทางที่ นะครับไม่ใช่เป็นทางที่ เดี๋ยวแป๊บนึงกลับกล้องก่อนเอากลับกล้องไม่ได้นะฮะกลับกล้องไม่ได้นะฮะเอาไม่เป็นไรกลับกล้องไม่ได้ไม่ใช่เป็นทางที่ จอดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นทางที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโค้งมาจากฝั่งนู้นมันไม่เข้าทางตัวผมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายพี่ๆดูกันนะครับว่า เจ้าความหล่อของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้มือกล้อง ลง เอ้ยมือกล้องไม่ต้องนี่ทางนี้อ่ะเดี๋ยวตัวผมเองลงไปนะครับอ่ะ นี่ไปกับผมนะดูทางเนี่ยโอ้โหนี่ฮะโค้งเป็นโค้งแบบนี้เลยนะฮะ โค้งเป็นโค้งแบบนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ เราเดินทางมาจากเจ้า Jeep GLADIATOR นะครับเรามารีวิวกันนะฮะ รถคงไม่กินผมนะครับนี่ หล่อๆเลยนะฮะผมบอกก่อนนะฮะหล่อๆเลยนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกเจ้าฟล็อกนี่เอาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ2ขับ4โหดๆกันไปเลย นะฮะโหดๆกันไปเลยโชคนี่นะฮะบอกเลยนะครับว่านี่ นะฮะ โอ้โห มุมนี้ช่างสวยงามเซนี่กระไรนะครับนี่ฮะ โอ้โหหล่อมากๆนะฮะนี่ฮะวันนี้เรา มากับเจ้าจี๊ปมารีวิวคันนี้นะครับคันละ6 ล้านนี่นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยว่าแจ๋วจริงๆนะแจ๋วจริงๆฮะ Gladiator นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ไม่รู้เห็นหน้าผมชัดหรือเปล่านะครับนะวันนี้ก็ หน้าผมดำหรือเปล่า หน้าผมดำหรือเปล่าเดี๋ยว รถก็เดินขึ้นมานะครับเอาเป็นว่านี่ฮะ เดี๋ยวเราลานี่ฉากนี้ดีกว่าหน้าผมใสๆหน่อยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ติดตามการรีวิวของผมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยประมาณน่าจะเหลือระยะเวลาประมาณสักชั่วโมงกว่านะชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านรักไทยแล้วครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์หรืออาจจะมาอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้พวกพี่ๆดูกันนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ติดตามผมเล็กโฮมคาร์นะครับสวัสดีครับ โอ้